เดี๋ยวขอกีฬาก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าโหทีมงานเราไปลงพื้นที่ไปถ่ายมาเลยนะฮะ
ค่ะ เรื่องอะไรคุณเรื่องอะไร
เป็นกีฬาเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับไก่เปล่า คือฉายาเขาเนี่ยคือพญาไก่ชน
อ้าว
อ่าพญาไก่ชน
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่กีฬาไก่ชนแต่เป็นแต่เป็นฟุตบอล
ไม่ใช่ เป็นฟุตบอล เออฟุตบอล เป็นพญาไก่ชน หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นะฮะ ก็จบฤดูกาล สองพันยี่สิบ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ก็ได้เป็นแชมเปี้ยน หมายความว่าก็จบผลงานเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
อืม
เกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลก็ไปเตะกันนะครับ แล้วก็ปรากฏว่านี่ฮะก็ชนะได้นะครับ นี่ก็เป็นภาพครับนี่ดีใจกันใหญ่ครับ
อืม อืม
มาดูผลงานตลอดฤดูกาลนะฮะเตะกันไป สามสิบสี่ นัด ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สิบสอง แพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้น เก็บไป เจ็ดสิบห้า คะแนน เหนืออันดับที่สองไปนะครับ
ค่ะ
อันดับที่สองเนี่ยก็คือเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ มีทั้งหมด หกสิบเก้า คะแนนครับ
อืม
โอ้โหนี่พอดูตามสถิติแล้วเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
แพ้แค่นัดเดียวเอง
ค่ะ
จากการเล่นทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
สามสิบสี่ นัด ชนะไปถึง
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด นะ แสดงว่ามีเกมรับที่เหนียวแน่นนะ
อืม
แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ ก็คือสรุปว่าทีมนี้เนี่ยชื่อทีมจริงๆคือหนองบัวพิชยา
อ่า
เอฟ ซี แต่ว่ามีฉายาว่าพญาไก่ชนซึ่ง
ใช่ ใช่
เป็นทีมที่เล่นอยู่ในลีกระดับสองมาตลอดแต่นะคะ
อ่า คือเขาเตะอยู่ลีกสองมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด อะ
ค่ะ
เล่นมาหลายปีนะ จนมาปีนี้เนี่ยคือทำผลงานได้ดี
อืม
แล้วก็มีโอกาสเลื่อนชั้น
ค่ะ
ได้เงินไปด้วยนะฮะ รวมเงินรางวัลทั้งหมดเนี่ยไป
โอ้
ห้า ล้านบาท
โอ้โหแสดงความยินดีด้วยพญาไก่โลโก้ของทีมนี้เป็นไก่ชนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอ่อ ครับ คิดว่าน่าจะใช่นะเออ
น่าจะใช่เนาะ
เออเออ
เออต้องเขาเรียกว่าอะไรนะโลโก้ทีมต้องแบบเป็นเป็นสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งอะเออเป็นสัญลักษณ์
เออ เพราะว่าสัตว์เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งความสวยงามไง
เออ
เหมือนหงแดงลิเวอร์พูลอ่ะ
อะไรเนี่ยแสดงว่าคุณนี่เชียร์หงแดงลิเวอร์พูล
<laughs> ออกออกนอกหน้า
ไม่บอกก็รู้เลยใช่ไหมคะอ่ะ
<laughs> ครับ